อิช อิช <laughs> ขับรถเล่น ภูมิมันเดินเซฟวันอยู่เว้ย เราไม่ได้ทักไปถามมัน มาเซอร์ไพรส์มัน แต่ไม่เจอมัน <laughs> เดี๋ยวเจอกัน เจอกันอีกทีวันเสาร์นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่อาจจะลงวัน วันอื่น ก็ลงไล่ๆกันนั่นแหละ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยจะเว้นระยะเท่าไหร่ เพราะว่า แต่คนดูก็น้อยนะ พูดถึงคนดูเนี่ย บางคลิปเนี่ย ถ้าเป็นคลิปที่น่าสนใจหน่อยก็จะ พันกว่าคนอะไรเงี้ย นี่ไม่ค่อยจะเน้นให้อะไรมันสนใจกันมากมายหรอก เพื่อเน้นทำคลิปเอาลงดูสนุกสนุกไป ถือว่าได้ทำในสิ่งที่เคยอยากทำมาก่อนตั้งแต่แรก โอ้รถแถวนี้แม่งขับเร็วเนาะ เสียงหวานๆเลยเจี๊ยบเลยอ่ะหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ น้ำมันยังไม่เติมเลย เดี๋ยวค่อยไปเติมนะ เหงาขนาดไหนถามใจเธอดู วิถีคนเหงาอะครับน้องๆ ขี่ในนี้แม่งต้องระวังหน่อยและแม่งรถไม่มีไฟโคตรเยอะเลย ให้ดูมุมกล้องจะออกเป็นไงนะน่าจะเงยมากกว่าเดิมด้วย โอเคโอเค ผมพยายามขี่รอบให้ต่ำสุดแล้วนะในชุมชนหมู่บ้านแต่ท่อมันลั่นจริงว่ะ ถ้า แต่แถวนี้ไม่ใช่หมู่บ้านที่ผมอยู่ไงแต่ก็ต้องขับให้เบาที่สุดนะ ท่อเรามันดัง ดังเชี่ยๆเลย ขี่ตอนเช้าก็ จริงๆจะทำคลิปตอนเช้าแหละวันเนี้ยแต่แบบว่าด้วยความที่ว่าจะกลับบ้านอีกที่หนึ่งไงก็เลย ไม่รู้ว่าจะทำดีไหมแบบออกไปขับรถเล่นตอน บ่ายๆอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ทำสรุป เส้นนี้ดีกว่าค่อยไปแซะเส้นหลัก อยากไปหาจุดเงียบๆเบิ้ลท่อเล่นเหมือนกันนะ แต่แม่งหาไม่ค่อยมีว่ะ สวัสดีครับ แถวนี้แถวโรงเรียนอุบลรัตน์เนี่ยเมื่อก่อนผมอยู่แถวนี้ไงไม่ใช่อะไรหรอก จุดนี้คือผมแบบประจำอ่ะ ต้องผ่านแล้วต้องไหว้นะครับ ไม่ไหว้ไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เราเคารพมาตั้งแต่เราเรียนอยู่อุบลรัตน์อ่ะ ได้ผ่านเราก็ต้องไหว้ทุกครั้งนะครับ แล้วแต่คนจะเชื่อนะแต่ถ้าผมผมเชื่อ รถแรงขนาดไหนเว็บยังนั่งแซงอ่ะ โอ้ทัวริง เติมน้ำมันดีกว่าวะ พื้นพื้นปั๊มน้ำมันนี่ล้มไปหลายคันแล้วนะผมก็หวาดเสียวเหมือนกันนะ สำหรับคนที่ถามว่าทำไมกูออก กูแบบว่าทำไมกูต้องเติมแค่ร้อยเดียวก็จะบอกไว้ว่า คือกูไม่ได้ไปไหนไกลผมเอ้ย โอ้รถใครคือแรงแท้ ไอ้เหี้ย กูขอพูดหน่อยได้ไหมเติมน้ำมันเมื่อกี้มึงจะรีบไปไหนฮะ โอ้โห ไม่ได้จะไอ้นี่นะแต่แบบ ระวังระวังหน่อยเฮ้ยแบบ กูก็ไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ถ้ามันโดนสีมากๆอ่ะสีมันจะลอกเว้ยไม่ใช่เหรอ คือไม่ใช่หรอกสีมันจะลอก พูดแล้วก็แบบโอ้โห พูดแล้วแบบ เฮ้ยถ้ามันโดนสีขึ้นมาแล้ว เขาจะมีปัญหาบิ๊กไบค์เขาจะมีปัญหาตรงนี้กันตลอดเลยนะ โอ้ยเชี่ยเหยียบอะไรวะ อ่าเอาโค้งเราค่อยเติมคันเร่ง อ่าฝืนแฮนด์ กูเนี่ยฝืนแฮนด์ไอเวน <laughs> อาหกมันต้นหายปลายโหด ถ้าให้แรงต้องชูดประมาณรอบสัก หนึ่งหมื่นนิดๆอ่ะ ถึงแรงก็จะออกละ อันนี้ออกได้เลยนี่หว่าเกิดตะเลิดแล้วเมื่อไรกู แต่อารมณ์ต้นหายปลายโหดนะ กลางคืนไม่น่ามุดอ่ะโอ้โอ้หมอบไปแล้วโอ้โอ้เชิด หมอบไปหมอบเฉยว่ะ โอ้โหทางใหม่โคตรจ้าบ เพิ่งเคยมาเส้นนี้เส้นแรกครั้งแรกเลยนะเนี่ย กูงงเส้นทางว่ะไอชิบหาย งงเส้นทางเว้ยไม่ใช่หรอกกูก็มาบ่อยนะแต่แบบไม่ไม่ได้ชินทาง ตั้งแต่มันทำใหม่ทุกคน รถค่อนข้างเยอะนะครับต้องระวัง เราเชื่อใจกับรถคันหน้าไม่ได้นะว่าเขาจะเห็นเราอ่ะเฮียน้อยมากที่จะเห็นเราเว้ยนั่นเช่นคันหน้านู้นตัดกูไปแล้ว ตัดเขาไปแล้ว โอ้ยอยากเห็นรถตัวเองไฟออกท่อว่ะแม่งไม่เคยเห็นได้ทีเลย ไปก่อนเลย โอเคงั้นผมไปก่อนแล้วกันนะครับ อะไรวะเนี่ย อหย่างวะ พวกท่านขับรถอหย่างของพวกท่านเนี่ย ไอ้เหี้ย กูไม่ได้ทำสิ่งนี้ในชีวิตมาสองปีแล้วมั้งไอ้เหี้ยเอ้ยเรื่องขับเร็วเนี่ย โคตรชุดชัดพูดฟาดเลยเหี้ย <laughs> นายเห็นชิดเหมือนกันใช่ไหมบีหนึ่ง เอ้ยกล้องอัดเดี๋ยววะน่ะ เฮ้ยกล้องอัดเปล่าไอ้ชิบหายกูคุยกับใครเนี่ย ขอเข้าทางนี้เลยได้ไหม อ่ะ โอ้โหแรงจัดอะครับน้องๆ <laughs> อาหกก็ขี่สนุกเหมือนกันนะเนี่ย มันควรจะขี่สนุกตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยแต่กูไม่ชอบขี่เร็ว โอ้โหแม่งในฉากเมื่อกี้มันได้ว่ะ เหี้ยติดตาติดใจกูมากเลย ไอ้ฉากหลบรถกันเมื่อกี้เนี่ย สนุกจัด ไม่รู้ว่ากล้องอัดไว้หมดนะไอ้เหี้ยถ้ากล้องหน้าอัดเดี๋ยวโหอัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่ อัดอยู่ก็ดีป่ะ เป็นการขับรถที่โคตรจะมันที่สุดในชีวิต <laughs> โอ้ my god มันจัดเลย โคตรมันอ่ะไอ้เหี้ย หวานเจี๊ยบ น้องๆ พี่ไม่เคยขี่เร็ว นี่ <laughs> ว่าบาปไปไม่เคยขี่เร็วก็ขี่เร็วสูงสุดของผมก็อยู่สองร้อยอ่ะแต่ไม่เคยขี่ถึงนั้นอีกแล้วอ่ะ มีวันนี้ที่ขี่ถึงร้อยหกสิบครั้งแรกในชีวิตเลย ปกติขับอยู่ร้อยยี่ร้อยห้าเนี่ย ลงคลิปนี้ไปคงสนุกน่าดูนะ ข้างหน้ามีอุบัติเหตุว่ะ มองก่อน อ๋อนึกว่ารถไอ้นี่ เมื่อกี้นึกว่ามีอุบัติเหตุตรงนู้น แม่ รถจะติดเอานะ นี่แค่นี้ก็ติดแล้วแหละ เมื่อก่อนมี จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน อาร์ แถวนี้บ่อยมากเลยนะเห็นพี่แกบ่อยมาก แถวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว ตัวพันโอ้ยโอ้สาวสาว <laughs> เห็นสาวไม่ได้เลยนะ เห็นสาวไม่ได้เลยนะเฮ็ดเค รุ่นอะไรวะน่ะ ทำไมคันเมื่อกี้มันเหมือนจะแดกเลนมาทางกูเลยวะ เลยมัวแต่กูมองไวเกินไปหรือเปล่า โอ้ shit Holy shit ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก็ จะทำคลิปแนวสนุกสนุกอย่างนี้ให้ดูบ่อยนะ แต่ไม่บ่อยมากแล้ว เอาเอาครั้งเดือนหนึ่งลงครั้งหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้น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  โอเค ไม่งั้นมันอาจจะไม่แจ้งเตือนท่านผู้ชมนะครับ เวลาที่ท่านผู้ชมกดมาดูคลิปของผมเนี่ย คนดูอยู่ที่สองร้อยกว่าคนเองนะ โอเค ก็ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you นะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ พูดเหมือนอะพูดเหมือนบ่าวบูมเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ